นี่เป็นพาดหัวข่าวนะคะตามหน้าหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับทีนี้เราจะมาตามกันกับประเด็นทางด้านการเมืองกันก่อนเลยโดยเฉพาะกับข่าวคราวของพรรคพลังประชารัฐนะคะที่ออกมาประกาศถึงโอกาสของความเป็นไปได้ที่จะจับมือกันกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะจัดตั้งรัฐบาลหลังจากการเลือกตั้งแล้วค่ะก็เป็นคำพูดออกมานะคะจากทางพลเอกประวิตรนั่นเองวันนี้เป็นพาดหัวใหญ่แล้วก็เป็นข่าวในหน้าหนึ่งนะคะของหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับด้วยกับประเด็นนี้นะคะโดยเมื่อวานนี้คุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรค่ะในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ได้เข้าไปที่ทำการของพรรคเพื่อหารือร่วมกันกับแกนนำพรรคเนี่ยนะคะนานเกือบ1ชั่วโมงและก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องของการเปิดตัว 19 ว่าที่ผู้สมัครสสใต้ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกระแสข่าวเรื่องของการจับมือทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยมีเงื่อนไขเนี่ยนะคะสนับสนุนตัวพลเอกประวิตรเนี่ยแหละค่ะเป็นนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าพลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่ายังไม่ถึงเวลาพอถามย้ำนะคะว่าแสดงว่ามีการพูดคุยกันอยู่ใช่หรือไม่พลเอกประวิตรก็บอกสั้นๆนะคะบอกว่ารอให้ถึงใกล้วันเลือกตั้งซะก่อนแล้วค่ะนี่เป็นคำพูดเนี่ยนะคะวันนี้ก็เลยโอ้โหเป็นประเด็นข่าวใหญ่ออกมาในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับเลยทีเดียวนะคะกับการเปิดกว้างของพรรคพลังประชารัฐที่จะจับมือกันกับพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยเองเขาก็เคยยื่นเงื่อนไขเอาไว้นะคะว่าถ้าจะจับมือเป็นรัฐบาลด้วยกันนั่นหมายความว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นจะต้องไม่เอาพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนั่นเองนะคะก็จะต้องมีพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะเป็นนายกค่ะและยังไงก็ตามเนี่ยนะคะทางคุณสมศักดิ์เทพสุทิน ยังพูดถึงพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะที่ยังคงชูพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกอยู่เนี่ยตกลงเนี่ยยังชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอยู่หรือเปล่า คุณสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่าเรามีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคแล้วก็มีนายกซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยเดินต่อไปได้พอถามว่าทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนั้นจะอยู่ในรายชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า คุณสมศักดิ์ก็บอกว่าตอบไม่ได้ใหญ่เกินไปเพราะเป็นเรื่องใหญ่มากเกินกว่าที่จะไปรู้อนาคตส่วนแคมเปญนะคะนายกคนละครึ่งจะเรียกความนิยมให้กับพรรคพลังประชารัฐได้มากน้อยแค่ไหนคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปกล่าวอ้างถึงเรื่องนี้เลยประชาชนจะสับสนให้ถึงเวลาก่อนยังอีกนานถ้ารัฐบาลอยู่ครบเทอมก็คือวันที่ 23 มีนาคมปีหน้าเนี่ยและก็นับจากวันนี้ยังมีเวลาอีกประมาณ 5 เดือนพอถามว่าเชื่อมั่นว่ารัฐบาลยังอยู่ครบเทอมใช่ไหมคุณสมศักดิ์ก็บอกว่ายังไม่มีเหตุผลอะไรนี่ที่จะไปคิดว่าจะไปยุบสภาหรืออะไรและก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นปัญหายุบสภาหรือว่าเสียงเราดีมากหรือว่าแย่มากจนไปไม่ไหวถึงขั้นจะต้องยุบสภายังไม่ใช่ทั้งสองอย่างพอถามถึงกระแสข่าวค่ะที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยทางคุณสมศักดิ์เองก็บอกว่าไม่ทราบ โดยเมื่อวานนี้นะคะผู้ฟังคะที่ที่ทำการของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยคุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะเลขาธิการพรรคพร้อมกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะในฐานะที่เป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ร่วมกันแถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคใต้จำนวน 19 คนด้วยกันนะคะจาก 10 จังหวัดค่ะก็ปรากฏว่าทางด้านคุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะก็ออกมาบอกว่า ว่าที่ผู้สมัครสสแต่ละคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ในการที่จะมาร่วมกันกับพรรคเพื่อพัฒนาภาคใต้ โดยพลังประชารัฐได้รวมผู้ที่มีอุดมการณ์เข้าไปแก้ปัญหาประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขพัฒนาเพื่อศักยภาพของจังหวัดภาคใต้ให้ชาวใต้เนี่ยอยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรค มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาภาคใต้แล้วก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ไม่เคยมีรัฐบาลและก็หัวหน้าพรรคไหนที่ไม่สามารถไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศตะวันออกกลางให้เกิดความแนบแน่นและไว้ใจแบบนี้ได้ ซึ่งพรรคพลังประชารัฐเองก็จะส่งสสภาคใต้เนี่ยครบทุกเขตค่ะโดยทางคุณสมศักดิ์เองก็มั่นใจนะคะว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยจะสามารถนำชัยชนะมาสู่พลังประชารัฐแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้าได้เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีจุดแข็งมากไม่ว่าจะหันไปทิศไหนเนี่ยพรรคพลังประชารัฐคือรัฐบาลไม่มีใครเถียงแกนนำหลักของการจัดตั้งรัฐบาลก็คือพลังประชารัฐดูจากหัวหน้าพรรคของเราเป็นบุคลากรที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับข้าราชการสสสวแล้วก็ใกล้ชิดสนิทสนมผูกพันกันมากกับท่านนายกจึงมั่นใจว่าเราเป็นรัฐบาลที่ ในการเลือกตั้งครั้งหน้านั้นจะได้กลับมาเป็นรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคพลังประชารัฐอีกและก็มั่นใจในตัวผู้สมัครสสที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นสสเราจัดตัวผู้สมัครในเกรดที่ดีมากค่ะ